สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเล่นของเล่นวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นของเล่นจากคอสมอสกันค่ะ ในชุดของเล่นนี้นะคะเขาก็มีสมุดคู่มือการเล่นมาให้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทดลองการกระโดดของคลื่นเสียงกันค่ะ วันนี้เราจะต้องมีลูกโป่ง1อันนะคะ แล้วก็สายยาง หรือว่าสายน้ำเกลือก็ได้ แล้วก็กรวยพลาสติก2อัน แล้วก็กรรไกรค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เรามีสายน้ำเกลือ กรวยพลาสติก2อัน ลูกโป่งกรรไกร แล้วก็เราเตรียมเหมือนเป็นกรวดหินอันเล็กๆค่ะ เบาๆ หรือว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นเม็ดข้าวสารแห้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องตัดลูกโป่งก่อนเราจะตัดปลายลูกโป่งออกสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะครอบลูกโป่งลงบนกรวย ขั้นตอนนี้อาจจะทำยากสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อนๆอาจจะขอให้ผู้ปกครองช่วยทำก็ได้นะคะแล้วก็ครอบให้ผิวของลูกโป่งตึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะต่อกรวยเข้ากับสายยาง ต่อกรวยทั้งสองด้านนะคะ แต่ว่ากรวยอีกด้านหนึ่งเราจะไม่ใส่ลูกโป่งค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นที่เป่าเราจะเทเม็ดข้าวสารแห้งลงบนลูกโป่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีเม็ดข้าวสารแห้ง เราใช้เป็นเหมือนเม็ดกรวดหินเล็กๆเบาๆแทนนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน เดี๋ยวเราจะเทเม็ดข้าวสารแห้งไว้แบบนี้นะคะ เกลี่ยให้ทั่วบนลูกโป่ง หลังจากนั้นเราจะทดลองพูด แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตว่าในขณะที่เราพูดนี้นะคะเสียงคลื่นเสียงจะวิ่งไปที่ปลายกรวยอีกด้านหนึ่ง แล้วทำให้เม็ดข้าวสารแห้งสามารถกระโดดได้ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมพูดเลยค่ะ เดี๋ยวเรานับ 1 2 3 พร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 ดูกันชัดๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากการทดลองนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเวลาที่เราพูดเสียงจะวิ่งไปที่กรวยอีกด้านหนึ่งทำให้ลูกโป่งสั่นแล้วก็เม็ดข้าวสารสามารถกระโดดได้ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ